การประชุมใหญ่สโมสรลีโอภาครวม สามหนึ่งศูนย์ ประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบ เพื่อสร้างความสามัคคี เรียนรู้เพิ่มประสบการณ์ พัฒนาความเป็นผู้นำให้แก่เยาวชน ที่สวนนงนุชพัทยา อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีนะคะ ไลออนสุภกิจกิจสุภี ประธานฝ่ายสโมสรลีโอภาครวม สามหนึ่งศูนย์ ประเทศไทย เป็นประธานเปิดการประชุมใหญ่สโมสรลีโอภาครวม สามหนึ่งศูนย์ ประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า มีนาคมที่ผ่านมา โดยมีไลออนวิภาดา ขตะเจริญ สังกัดสโมสรไลออนพัทยาสัตหีบ ประธานฝ่ายสโมสรลีโอภาค สามหนึ่งศูนย์ สี่ และไลออนทิวาพร ทวีอภิรดีภิญโญ ประธานฝ่ายจัดการประชุมใหญ่สโมสรลีโอภาค สามหนึ่งศูนย์ ประเทศไทย ครั้งที่ สี่สิบ รวมถึงประธานฝ่ายสโมสรลีโอภาครองต่างๆ และมวลสมาชิกลีโอทุกภาคในประเทศไทยร่วมให้การต้อนรับนะคะไลออนทิวาพร ทวีอภิรดีภิญโญ ประธานฝ่ายจัดการประชุมใหญ่สโมสรลีโอภาครวม สามหนึ่งศูนย์ ประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบ เป็นผู้กล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมการประชุม และไลออนวิภาดาขตะเจริญ ประธานฝ่ายสโมสรลีโอภาค สามหนึ่งศูนย์ สี่ กล่าวรายงานถึงความเป็นมาของการจัดการประชุมค่ะไลออนสุภกิจกิจสุภี ประธานฝ่ายสโมสรลีโอภาครวม สามหนึ่งศูนย์ ประเทศไทย กล่าวเปิดการประชุมว่าเป็นโอกาสสำคัญที่เราทุกคนมารวมตัวกันเพื่อเรียนรู้ แลกเปลี่ยนและเสริมสร้างพลังของสโมสรลีโอ ภายใต้การอุปถัมภ์ของสโมสรไลออน เรามาที่นี่เพราะเรามีเป้าหมายเดียวกัน ก็คือสร้างผู้นำที่มีจิตอาสา และการรับใช้ชุมชนอย่างแท้จริง รู้ถึงบทบาทและหน้าที่ของสโมสรลีโอสำหรับการเป็นสมาชิกสโมสรลีโอ ไม่ได้เป็นเพียงแค่การเข้าร่วมกิจกรรม แต่มันคือการเติบโตและการพัฒนาตัวเอง เพื่อเป็นผู้นำที่มีคุณภาพ ภายใต้คำขวัญ Leadership Experience Opportunity Leadership ความเป็นผู้นำ ฝึกฝนภาวะผู้นำโดยการลงมือทำ Experience ประสบการณ์ การเรียนรู้จากสถานการณ์จริงและพัฒนาทักษะ Opportunity โอกาส เปิดโอกาสให้เชื่อมโยงกับเครือข่ายระดับประเทศและสากล อาจารย์พี่เลี้ยง มีบทบาทสำคัญมาก ในการสนับสนุนและให้คำแนะนำแก่สมาชิก การเป็นผู้นำ เยาวชนไม่ใช่แค่การบอกให้ทำ แต่คือการชี้แนะแนวทาง และเปิดโอกาสให้พวกเขาได้เรียนรู้ด้วยตัวเอง และกระตุ้นให้ลีโอ เป็นผู้ริเริ่มโครงการด้วยตัวเอง การประชุมใหญ่สโมสรลีโอครั้งที่ สี่สิบ ได้รับการสนับสนุน โดยการประชุมใหญ่ไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์ ประเทศไทย ครั้งที่ ห้าสิบเก้า ณ เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีนะคะ ซึ่งมีไลออนบรรจงบรรทูลประยุกต์ เป็นประธานจัดการประชุมค่ะ และการจัดประชุมใหญ่สโมสรลีโอภาครวม สามหนึ่งศูนย์ ประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบ นี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ลีโอได้ร่วมกิจกรรมกับไลออน เช่น การร่วมเดินพาเหรด และร่วมเชิญธงสโมสร ในงานการประชุมใหญ่ไลออนสากลภาครวม สามร้อยสิบ ประเทศไทยครั้งที่ ห้าสิบเก้า ได้มีโอกาสทำกิจกรรมเป็นกลุ่ม สร้างความสามัคคีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เรียนรู้และฝึกฝนตนเองให้มีความเป็นผู้นำในอนาคต และเสริมสร้างประสบการณ์ชีวิตให้แก่สมาชิกลีโอทุกคนค่ะ นิราชทิพย์ศรี พิทยาทิพย์ศรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอิน รายงาน